มล้วขึ้นรแล้วค่ะเอาจกโดดล้งหนึ่งลุ้งจอกจอห่วงยางแน่นเลยนะจอกห่วงยางตัวกระโดดล้ลุ้บวกหลุดหลุดห่วงยางออกไปเลย